ตู่ ปิยวดีลองชุดเจ้าสาวแบบเวอร์วัง ก่อนตัดภาพไปที่ชุดเจ้าบ่าวแบบชิลจัดๆเรียกได้ว่าหากเอ่ยชื่อเธอคนนี้มา หลายคนก็คงรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วค่ะสำหรับคุณตู่ ปิยวดีมาลีนนท์คุณหนูของทายาทมาลีนนท์ซึ่งตู่ก็เป็นลูกสาวของประชามาลีนนท์และแพทริเซียมารีมาลีนนท์ค่ะ เป็นหลานสาวของประวิทย์มาลีนนท์ซึ่งปัจจุบันเป็นผู้จัดละคร และดำรงตำแหน่งอยู่ฝ่ายบริหารการตลาดของช่องสามอีกด้วยค่ะ ซึ่งในวันที่ เก้า ตุลาคมนี้ คู่ของผู้จัดละครคนสวยอย่างตู่ ปิยวดีมาลีนนท์และหนุ่มมาวิน ทวีผล ก็จะจัดงานฉลองมงคลสมรส ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ทำเอาหลายคนถึงกับตั้งหน้าตั้งตารอดูค่ะ เพราะว่าหนึ่งในดีเทลชุดเจ้าสาวบอกเลยว่าจึ้งอลังการมากๆ ประดับด้วยเพชรแท้มูลค่าถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะ และล่าสุดก็ได้เห็นภาพคู่ของตู่ ปิยวดีที่ไปออกชุดเจ้าสาวก่อนถึงวันจริง นี่ยังไม่จัดเต็มนะคะยังสวยขนาดนี้ สมกับเป็นชุดของเจ้าสาวทายาทมาลีนนท์จริงๆค่ะ โดยตู่ ปิยวดีได้เขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่า สภาพว่าที่เจ้าบ่าว แฮชแท็ก มาวินวดี forever ใดๆก็คือเจ้าบ่าวชุดชิลมากจริงๆจนมีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าเอาชุดนี้เลยนะเจ้าบ่าว เจ้าสาวก็มาตอบกลับบอกว่าสบายๆ เรียกได้ว่าเป็นเจ้าบ่าวที่แสนจะสุดชิลจริงๆค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ด้วยค่ะ